สวัสดีครับมาพบกับรายการ The Kop Inside กันอีกแล้วนะครับรายการที่จะรายงานข่าวข่าวลิเวอร์พูลแบบใกล้ชิดเหมือนติดขอบสนามแอนฟิลด์กันเลยทีเดียวนะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของพวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็มีข่าวข่าวที่จะมารายงานให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของเจา เฟลิกซ์นะครับที่จะยืมตัวมาจากแอตเลติโก้ มาดริดนั่นเองนะครับมาดูว่าจะมีความน่าสนใจอะไรกันบ้างนะครับสื่อสเปนรายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับคือหนึ่งทีมที่สนใจคว้าตัวเจา เฟลิกซ์แนวรุกอนาคตไกลของแอตเลติโก้ มาดริดมาร่วมทีมแบบยืมตัวในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ เหล่าสาวกหงส์แดงอาจได้เห็นแนวรุกคนใหม่ในเดือนมกราคมนี้หลังมีรายงานว่าลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะคว้าตัวเจา เฟลิกซ์กองหน้าชาวโปรตุเกสจากแอตเลติโก้ มาดริดมาเสริมทัพด้วยรูปแบบการยืมตัวเพื่อเพิ่มความหลากหลายในเกมรุกสำหรับเฟลิกซ์ย้ายจากเบนฟิก้ามาอยู่แอตเลติโก้ มาดริดด้วยค่าตัวสถิติสโมสร113ล้านปอนด์ราว 5.1 พันล้านบาทเมื่อปี 2019 อย่างไรก็ตามเจ้าตัวกลับไม่ได้งัดฟอร์มเก่งออกมาได้หลังทำไปเพียง19ประตูจากลงสนามไป80นัดทุกรายการโดยสาเหตุสำคัญที่แข้งชาวโปรตุเกสฟอร์มตกลงไปเนื่องจากเขามีปัญหาบาดเจ็บที่ข้อเท้ารบกวนอย่างต่อเนื่องและการย้ายกลับมาของอองตวน กรีซมันน์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ส่งผลกระทบให้โอกาสลงของเจ้าตัวนั้นน้อยลงทำให้ที่ผ่านมาดาวเตะวัย21ปีมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายสังกัดอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดฟิชาเฆสสื่อสเปนนะครับได้เผยว่าลิเวอร์พูลแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวเฟลิกซ์มาเสริมความแกร่งแบบยืมตัวในตลาดซัมเมอร์ปี 2022 นะครับขณะที่แอตเลติโก้ มาดริดก็พร้อมที่จะปล่อยเฟลิกซ์ออกจากสโมสรหากสัญญายืมตัวนั้นมีออปชั่นซื้อขาดพ่วงอยู่ด้วยอย่างไรก็ตามนอกจากลิเวอร์พูลแล้วยังมี2สโมสรอย่างเช่นยูเวนตุสและก็อินเตอร์ มิลานที่ให้ความสนใจกับเฟลิกซ์เช่นกันอย่างไรก็ตามนะครับถ้ามาลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นข่าวที่ดีและก็อาจจะมาช่วยเสริมแนวรุกให้กับทีมเดอะค็อปของพวกเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ